เราเนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟสดอยู่แล้ว ก็เลยอ่ะ ในเมื่อตัวเองเป็นคนชอบดื่มกาแฟเออก็เลยอยากจะเปิดร้านกาแฟ เล็กๆสักหนึ่งร้านอ่าเป็นเคาน์เตอร์เป็น kiosk เล็กๆไปตั้งหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากที่ตัวเองไปหาซื้อเครื่องมาก่อน ไปหาซื้อเครื่องชงเครื่องบดอุปกรณ์การชงต่างๆส่วนหนึ่งก็ไปหาข้อมูลทางทางเน็ตเอาขายได้ก็แรกๆก็วันละสองสามร้อย สูงสุดก็ ไม่เกิน หนึ่งพัน นะนั่นนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เรา เริ่มขายกาแฟสดก่อน น่าจะประมาณไม่ไม่กี่เดือนนะฮะเราก็อยากจะเออขยับขยายไปขายที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนั้นก็ถือว่า เป็นโชคของเรานะ มี หนังสือฉบับหนึ่ง เกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี นี่แหละมาสัมภาษณ์เขาก็สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ไปแล้วก็ จุดเปลี่ยนของเราก็คือว่าตอนที่หนังสือวางแผงไป มี ลูกค้าโทรมาหาพี่เยอะมาก อยากจะเปิดร้านกาแฟสดเหมือนพี่พัฒน์เนี่ย ทำยังไงพี่ไอ้เราก็บอกว่าถ้าพี่อยากเปิดอะมาเดี๋ยวผมสอนให้อ่าเขาบอกได้ถ้างั้นเดี๋ยวจัดชุดให้ผมหน่อยเอาเหมือนพี่เลยคิดคิดตังค์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีลูกค้ามาเรียนมาเรียนมาเรียนเสร็จปุ๊บเราก็สอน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 เขาก็รับกลับแล้วเขาก็จ่ายตังค์เรา โอ้เสร็จปุ๊บ ยังไม่หมดลูกค้าโทรมาเรื่อยๆพี่เนี่ยอยากได้แฟรนไชส์อ่ะอะไรคือแฟรนไชส์เขาก็เขาก็บอกว่าพี่ก็ต้องมีชื่อของพี่สิว่าตั้งแบรนด์ออกออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อแล้วผมก็ใช้ชื่อแบรนด์ของพี่เนี่ย ก็เลยอ่าปิ้งไอเดีย ก็เลยไปปรึกษากับแฟน แฟนก็เลย ปรึกษาว่าเอ้ยถ้าเกิดเราสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้ชื่ออะไร ก็เลยคิดไปคิดมามองเห็นหน้าแฟนอ่ะแฟนพี่นี่แหละ ช่อลดา อ่าชื่อแฟนพี่พี่ก็เลยตั้งว่ากาแฟสดไร่ช่อลดาอ่าก็เลยมีลูกค้ามาเรียนมาสนใจแฟรนไชส์ไร่ช่อลดาเรื่อยๆเรื่อยๆเราเนี่ยจะจะจัดแพ็กเกจที่ราคาเริ่มต้นนะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถูกมาก หมื่นกว่าบาท หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนี่เปิดร้านกาแฟสดได้เลย เครื่องชงเครื่องบดอุปกรณ์การชงของแถมอีกห้าสิบรายการพร้อมกับสอนด้วยยกเว้น kiosk อย่างเดียวเขาก็ยังตกใจอุยทำไมถูกจังคือ คนที่อยากเปิดร้านกาแฟเนี่ยบางทีมีเงินทุนไม่เท่าไหร่หมื่นสองหมื่นเนี่ย ไปหาแบรนด์อื่นนะเริ่มต้นบางทีเขา สามหมื่น สองหมื่นห้าขั้นต่ำ แล้วก็เราจะไม่มีการเก็บค่าแฟรนไชส์รายเดือนรายปีไม่มีนะฮะเราอิสระกับลูกค้าและลูกค้ามาหาเราเนี่ยบางเจ้าต้องการใช้ชื่อของตัวเองมารับชุดแฟรนไชส์จากเราแต่เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของเขาเราก็ทำให้ให้ได้เราไม่บังคับแล้วก็ทุกอย่างขายขาดเป็นของลูกค้าหมดเวลาเครื่องเสีย ยกมาให้เรารับเครื่องสำรองไปอีกอ่าจะได้ไม่ต้องสะดุดในการขายคือเราดูดูแลลูกค้าดีมากถ้ากาแฟของเราลูกค้ารับไปปุ๊บบอกกาแฟรสนี้เพี้ยนมากอะไรมากอะไรเงี้ย เราจะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะ จะ ให้อิสระกับลูกค้าค่อนข้างมากแล้วก็แพ็กเกจที่ที่ให้ลูกค้าเลือกซื้อเนี่ยถูกแล้วก็มีหลายชุดคือไม่จะเป็นไม่ไม่ใช่ว่ามีหมื่นสามเก้าร้อยตลอดไปมีสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแล้วไปจนถึงหลักแสนก็มีถ้าลูกแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนแล้วก็ยินดีตอบสนองลูกค้าว่ามีเงินทุนขนาดไหนจากวันนั้นถึงวันนี้สิบปีแล้วกาแฟสดไร่ช่อลดา